วันนี้ ThinkingNetwork จะ คุยกับท่านผู้ฟังนะฮะถึงธุรกิจนะฮะเสื้อผ้าสำหรับผู้ชายที่มีน้ำหนักมากนะฮะ เกิน100กิโลกรัมขึ้นไปนะฮะคุยกับเจ้าของแบรนด์ Berrer นะฮะคุณเจนนี่ปาริชาติเดชพิพัฒนกุลครับซึ่งเป็นผู้ก่อตั้ง แล้วก็เป็น brand director ของ Berrer ด้วยครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณ เจนนี่ครับสวัสดีครับคุณเจนนี่เล่าให้ฟังหน่อย
สวัสดีค่ะค่ะ
มาทำ Berrer ได้ยังไงครับก่อนหน้านั้นทำอะไรมาก่อนครับ
ก่อนหน้านั้นก็จริงๆเหมือนเจนอะอยู่ในธุรกิจอื่นเลยที่ไม่เกี่ยวกับเสื้อผ้าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ครับ ครับ
ทีเนี้ยคือจริงๆแล้วเรื่องของ Berrer เนี่ยมันเริ่มต้นมาจาก pain point เล็กๆเลยก็คือว่าเรามีน้องชายคนหนึ่งแบบที่น้ำหนักแบบ100 กิโลอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็
ครับ
หาเสื้อผ้าใส่ไม่ได้ค่ะอาจารย์ทีเนี้ยมันไม่ได้เนี่ยเรารู้สึกว่าเออน้องมันยังหาไม่เจอหรือว่าไม่เจอแหล่งหรืออะไรเงี้ยหรือเปล่าอะไรเงี้ยเราก็เลยได้ลองเข้าไปสมมติว่าเราไปห้างห้างหนึ่งอะไรเงี้ยเราพาน้องเราไปซื้อ
ครับ
มันไม่มี
แต่คุณเจนครับก็คือว่ามันมีแบรนด์หลายแบรนด์นะตอนผมเป็นกรรมการที่จะมีทีแตกเนี่ยก็มีเสื้อผ้าสำหรับคนตัว100กว่ากิโลเนี่ย
ถึงขั้น
เมื่อ 10 กว่าปีที่แล้วเนี่ยมีแบรนด์อยู่แบรนด์หนึ่ง
อ่า
สำหรับผู้หญิงที่น้ำหนัก100กว่ากิโล แล้วหลังจากนั้นเนี่ยมันก็จะมีเนี่ยเสื้อผ้าสำหรับพวกผู้หญิงน้ำหนักเยอะผู้ชายน้ำหนักเยอะนี่เยอะ
อ่า ค่ะ
อันเนี้ยทำไมคุณเจนถึงไม่ ไปซื้อทำไมลงมาทำเอง
คืออย่างนี้ค่ะคือถ้าย้อนไปอย่าง Berrer เนี่ยปีนี้เป็นปีที่7แล้วค่ะ
ครับ
ถ้าย้อนไปเมื่อ7-8 ปีที่แล้วเนี่ยร้านที่ขายเนี่ยมันไม่ได้มีเยอะเหมือนตอนนี้
แต่มันมีแล้วนะปี 57 เนี่ยแต่ตอนที่ผมอันนั้นเนี่ยประมาณสักปี57มั้งมันมีแล้วนะ
มันมีแต่มันน้อยมาก
แล้วก็ถ้าเป็นผู้หญิงเนี่ยนะมีตั้งแต่ปี53นะ
ค่ะ ค่ะถ้า
มันมีอันเนี้
เป็น
ยประเด็นคือมันมีแต่ว่าทำไมคุณเจนเนี่ยถึงเลือกที่จะทำเอง
ก็คือเรา
คือนี้ไม่อันนี้ไม่แปลกนะคือมี
ค่ะ
แต่เราไม่ซื้อก็ได้นะเราทำเองเพราะว่าบางอย่างเราไม่ถูกใจไง
ไม่ค่ะแต่ว่าปัญหาตอนนั้นเลยอ่ะก็คือว่ามันหายากจริงๆค่ะ
ครับ ครับ
เราก็เดินสำรวจเลยห้างห้างหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เราไม่ได้ดูออนไลน์เราไม่ได้ดูออนไลน์
มา ใช่ใช่ใช่ค่ะแล้วคือคนอยากลองอยากใส่อยากอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือวนห้างห้างหนึ่งเนี่ยถ้าสมมติมีแบรนด์เสื้อผ้าผู้ชายสัก50แบรนด์อะไรอย่างเงี้ยแบรนด์ที่เป็นเสื้อผ้าผู้ชายคนอ้วนเลยคือศูนย์
โอเคครับครับครับ น้อย น้อยน้อยร้อยกว่าโลน้อยนะฮะ
ใช่ ใช่ก็เลยก็คือเริ่มต้นก็คือว่าโอเคเราเห็นช่องว่างตรงนี้ว่ามันไม่มี
ครับครับ
มันไม่มีเราก็เลยเริ่มทำแบรนด์เนี่ยขึ้นมา ค่ะก็เริ่มต้นจากการทำออนไลน์ก่อน เมื่อปีที่แล้วก็เริ่มต้นจากการทำออนไลน์
แล้วกันคุณเจนก็คือว่าคุณทำธุรกิจก่อนหน้านี้ธุรกิจอื่นคือธุรกิจอะไร
ก็เป็นแบบทำ organizer ทำอีเวนต์ทำเบเกอรี่อะไร
อ๋อโอเคเป็น organizer โอเค
ใช่ใช่ค่ะเป็นธุรกิจอื่น
ไม่ คือ ไม่ ได้ทำธุรกิจเป็นชิ้นเป็นอันแต่ว่าทำธุรกิจแบบว่า ช่วยคนอื่นก็คือ organizer แต่ว่าไม่ได้ผลิตเป็นตัวสินค้า
ใช่ค่ะคือไม่เคยทำไม่เคยทำ
ตัวคุณเจนนี่เนี่ยคิดว่าจะหาธุรกิจทำด้วยหรือเปล่าเอาก็จริงแล้วเนี่ย
ไม่ค่ะจริงๆตอนนั้นที่เราทำ
อืม
organize ทำเอเจนซี่ทำอะไรอย่างเงี้ยก็คือเราก็มองว่าโอเคเราก็มีงานที่เราชอบอยู่แล้วล่ะค่ะ
อืมอืม
แต่ว่าอันเนี้ยเราคิดว่าเอ้ยโอเคมันไม่มีเราก็เลยทำให้น้องเราใส่ด้วยแล้วก็ลองทำขายดูด้วยก็ได้อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าออนไลน์ตอนนั้นก็โอเคก็เป็นการเปิดขายอะไรได้ง่ายๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะใครทำ
ครับครับครับ อืมอืม
product ออกมาก็ขายได้ง่ายๆอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยลองทำดูเป็นอาชีพเสริมอะไรอย่างเงี้ยค่ะคิดว่าเป็นอย่างนั้น
อืมอืม ครับ ครับ
แล้วก็ลองทำดู ตอนแรกเราก็มีแต่เสื้ออะไรอย่างเงี้ยค่ะพอเราเปิดเราก็สร้างเพจแล้วก็ช่องทางหลักของเราตอนนั้นก็คือเป็น Facebook
ผมถามนิดนึงได้ไหมคือ concept ของ Berrer เนี่ยก็คือเบอร์เริ่มนะก็คือมาจากคำว่าเบอร์เริ่มเนี่ยแล้วก็เป็น สะกดเป็นแบบภาษาอังกฤษคือเบอร์เริ่มเนี่ยแหละใช่ไหมเป็น Berrer ใช่ไหม
เบอร์
concept เนี่ยมันคืออะไร
concept ของมันก็คือว่า pain point ก็คือว่าคนอ้วนนะเขาก็อยากจะเท่
อืม
อยากที่จะแบบดูดีเขาอยากมั่นใจอะไรอย่างเงี้ยสิ่งที่จะช่วยเขาได้อะก็คือเสื้อผ้า
ครับ ครับ อ่า
ก็คือ concept ของเบอร์เลอร์ก็คือว่า
ก็คือเสื้อผ้า สำหรับผู้ชาย
ที่อ้วน
อ้วนใส่แล้วดูดี
ค่ะ อ่าค่ะก็คือมัน
บางคนเนี่ยใส่ คนอ้วนเนี่ยใส่แล้วแบบเฮ้ยใส่ให้มันไม่โดนจับแล้วกันวะ
สิ่งที่มีสิ่ง
ออกไปดูไม่อนาจารใช่ไหมอันนี้เนี่ยสำหรับ ผู้ชายแบบไหนด้วยนะ ว่าคนอ้วนนี่60เอาไหม
ค่ะ
aging fat ไหม หรือว่าเป็น
คือ
teen fat หรือว่าเฮ้ยใคร100
โอ้
กว่ากิโลนี่ต้องมาเราเลย
คือตอนเรา research ตอน 2015 ที่เราเริ่มต้นอย่างเงี้ยค่ะเราไปหาข้อมูลมาว่าคนอ้วนในประเทศไทยอ่ะมันมีแค่5
ครับ
ล้านคนเองผู้ชาย
เยอะมากเลยนะ
5 ล้านคนใช่คือเรามองว่าเยอะก็เยอะเรามองว่าน้อยก็น้อยในการที่เราลงทุนทำอะไรเงี้ย
ครับ ครับ อืม
ทีเนี้ยเราถ้าสมมติเราจะมา segment ให้แบบโอ้อาจจะเป็นอายุแค่20ถึง30หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าอ่า
ถ้าเราก็จะเหลือน้อยลงไปกันอีก
อ่า
ดังนั้นอ่ะเราก็เลย
แม้แต่คุณเจนนี่เวลาเรายิง ad เนี่ยยิ่งเหลือน้อยเนี่ยยิ่งโดนนะ
เวลาเรายิง ad เราซอยทุก
คือถ้ายิงไปเนี่ยบอกเฮ้ยไอเนี่ยที่ยิงไปเนี่ย โดนประมาณมีในกลุ่มนี้ประมาณ5 ล้านนี่ยากมากเลยนะที่จะโดนแต่ถ้าคุณบอกว่าเฮ้ยยิงไปแล้วเนี่ย
อ๋อ
ad เนี่ยกลุ่มเนี่ย target เนี่ยประมาณ10,000เนี่ยโอกาสโดนเยอะนะ
เวลาเรายิง ad โฆษณาเราจะแบ่งเป็นช่วงอายุทุกๆ5 ปี ad แต่ละหน้าตาจะคือแตกต่างกันไปเลยค่ะ
ครับ ครับก็คือสรุปก็คือว่าไอ้
ค่ะก็คือ
Berrer เนี่ยคือใครน้ำหนัก100 กว่ากิโลเนี่ย
ค่ะ
อายุเท่าไหร่ เรียนที่ไหน
ค่ะ ค่ะ
ฐานะครอบครัวเป็นยังไงไม่สนขอให้มึง100 กว่ากิโลมึงมาซื้อเลย
คือ อายุ20ถึง50เนี่ยมาซื้อเราได้ ค่ะ
ซึ่งกว้างไปนะในทางการตลาดนะมันกว้างไป
ค่ะ ค่ะ
คือเราเหวี่ยงแหไปก่อนคือเราโอเคเราหลักๆคือเป็นผู้ชายนะไม่ใช่ผู้หญิง
ค่ะ
ไม่ใช่ยูนิเซ็ก
ผู้ชาย
เป็นไม่ใช่ยูนิเซ็กนะคือเป็นผู้ชายสองให้น้ำหนักเกิน100
เท่านั้นใช่ ค่ะแล้วเรา
กิโลขึ้นไป
ค่ะแล้วเราก็ไป
สามใส่ได้ดูดี
สร้างความหลากหลายให้กับ Product อะค่ะให้มีแบบหลายๆแนวสำหรับกลุ่มนี้สำหรับกลุ่มนี้สำหรับกลุ่มนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะไปทำแบบ
แล้วเราก็เริ่ม product ตัวเดียวก่อนก็คือตัวเสื้อยืด
ตอนแรกเป็นเสื้อ ใช่ค่ะเป็นเสื้อเป็นเสื้อเชิ้ตค่ะตอนแรกเป็นเสื้อเชิ้ต
เสื้อยืด อ่ะ launching ไปปี 2015 ก็คือ 2558 หลังรัฐประหารปีหนึ่งนะฮะตอนนั้นเศรษฐกิจยังดีอยู่นะ
ใช่ ได้อยู่ค่ะยังดี
58นี่งานผม
ตัวบอกไปเที่ยวเดือนวันที่1เดือนหน้าเนี่ยเราจะขายเสื้อผ้าประมาณนี้นะอย่างเงี้ยพอเราเปิดขายปุ๊บ
ครับ
ก็คือขายหมดเลยในวัน
ครับ ผ่านอะไรครับผ่านช่องทางไหน
ใช่ค่ะก็คือ ผ่าน Facebook เป็นช่องทาง
Facebook
ช่องทาง
Facebook Fanpage หรือว่าเป็นโปรไฟล์
ใช่ Facebook แฟนเพจค่ะแล้วก็เราก็จะมี
แฟนเพจ
LINE แอดในการที่แบบตอบคำถามลูกค้าบ้างอะไรบ้างอะไร
ทีนี้ผมถามนิดนึงได้ไหมไอ้แฟนเพจเนี่ยมันต้องใช้เวลาเหมือนกันนะกว่าจะทำให้มีคนตามเนี่ย
ค่ะ
คุณเจนนี่ทำยังไงเพราะคุณอาจจะมีเทคนิคเพราะว่าคุณอยู่ใน organizer นี่ใช่ไหม
ก็ช่วงที่เราเริ่มทำ Product กันนะคะก็คือเราก็ทำช่องทางขึ้นมาก่อนเลยเราใช้เวลาสักประมาณ1เดือน
ครับ ครับ
เราก็เสิร์ฟคอนเทนต์ไปก่อนโดยที่เราไม่มีสินค้า แล้วก็
อ๋อไม่ใช่ว่าเปิดตัววันนั้นเข้ามาทำวันนั้นคือเปิดไว้หนึ่งเดือน
เป็นเดือนเป็นเดือนค่ะ
แล้วก็บิว เพจเอ้ยคนอ้วนเป็นยังไงใส่ยังไงเนี่ยมันจะดูแล้วไปหาซื้อยากอะไรพวกนี้ใช่ไหมโอเคครับ
ใช่ ใช่ใช่ค่ะแล้วก็ไว้สักเดือนหนึ่งก็มีตอนนั้นก็มีลูกเพจรออยู่แล้วสักประมาณ10,000คนพอมีสัก10,000 คนแล้วเราก็เปิดขาย
รู้เรื่อง pain point ก่อนโอเค อ๋อเพราะเมื่อก่อนมันง่ายไงเมื่อก่อน Facebook มันขึ้นง่ายโอเคครับผมนะฮะ
ใช่ ใช่พอมีสัก 10,000 คนแล้วก็เราก็เปิดขาย
ไอ้หมดวันแรกเนี่ยนะ คุณเจนนี่วันแรกเนี่ยกี่ตัว
เรามีสินค้าแค่1,000ตัวค่ะล็อตแรกเนี่ยเราผลิตสินค้าแค่1,000ตัวแล้วก็หมดในวันนั้น
พันตัวอ่ะฮะ ครับ ครับอ่าฮะ
ค่ะ
แล้วไปคุยกับคนที่มาซื้อไหมว่าเฮ้ยมาซื้อเพราะอะไร
ก็คือเหมือนเขาก็บอกว่าเสื้ออย่างตอนนั้นที่เราเปิดขายอะค่ะ
ครับ
SKU แรกของเราก็คือเป็นเสื้อเชิ้ต
ครับ
ลูกเพจอะค่ะเขาก็บอกว่าพี่เนี่ยผมอะใส่เสื้อเชิ้ตเป็นครั้งแรกในชีวิตเลยนะคนอายุน้ำหนัก150
ครับ อ่าครับครับ
คนน้ำ
เอ้ยเดี๋ยวก่อนเอ้ยเดี๋ยวก่อนตอนแรกเราเสื้อเชิ้ตหรือเสื้อยืด
เสื้อเชิ้ตค่ะเป็นเสื้อเชิ้ตค่ะ
เสื้อเชิ้ตเราทำเสื้อครั้งแรกเสื้อเชิ้ตนะไม่ใช่เสื้อยืดนะโอเคครับครับ
ใช่ ใช่เสื้อเชิ้ตค่ะ
อ่า ครับครับ
ก็เนี่ยค่ะแล้วพอวันแรกขายหมดปุ๊บแล้ววันที่สองต่อมาเราก็เกิดปัญหาเลยค่ะอาจารย์เพราะว่า
ครับ หมดสต็อก
มีคนอยากจะมาซื้อเราไม่มีของแล้ว
ครับครับ
เราก็เริ่มแบบโดน ลูกค้าบ่นอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะพอเปิดขาย2วันไม่มีของขายแล้วอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเราจะผลิตใหม่อีกเราก็ต้องใช้เวลา
อืมอืม ครับ ครับ
กว่าของมาอีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วทำไงครับ
เราก็ค่อยๆคุยแล้วก็เหมือนแบบเราก็พูดกับลูกค้าว่าโอเคเราขออภัยเรามือใหม่เราอะไรเราก็พูดความจริงกับลูกค้าไปแล้วก็บอกสถานการณ์อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็พูดก็คุยกันก็ไปเรื่อยๆพอสินค้าล็อตสองมาโอเค
อืม ครับ
ก็เริ่มก็ขายดีทีเนี้ยพอรอบสองมาเนี่ยมันก็จะเริ่มมีเป็นแบบกลุ่มที่เป็นแบบ พ่อค้าอะไรเงี้ยที่อยากจะซื้อสินค้าไปขายอะไรเงี้ย
อ๋อ โอเค เออพ่อค้าออนไลน์โอเคครับ
ใช่เริ่มมีกลุ่มเนี้ยเยอะขึ้นแล้วบอกอ้าวตายมีกลุ่มเนี้ยเข้ามาแบบพอๆกับลูกค้าที่จะซื้อไปใส่อะค่ะ
ครับ
เราก็เลยบอกโอเคถ้างั้นเราต้องมาคิดโมเดล ในธุรกิจเราใหม่ละถ้าสมมติเราเจอกลุ่มเนี้ยที่อยากจะเอาสินค้าของเราไปขาย
ครับ ครับ
เราก็ใช้เวลาตรงนั้นก็เริ่มคิด สักประมาณ3เดือนนะคะเราก็เลยมีโมเดลในเรื่องของการเป็น
ครับ
dealer เข้ามา
ครับ
เป็น dealer เป็นตัวแทนมีแบบแรกก็จะเป็น dropship เป็นตัวแทนออนไลน์
อ่า dropship ผมอธิบายนิดนึงก็คือว่าไปตะโกนอย่างเดียวแล้วสุดท้ายก็โยนออเดอร์มาให้ทางนี้จัดการ
แบบที่สองก็ ใช่ค่ะ
dropship เป็นคือคุณเป็นไมโครโฟนแต่ไม่ต้องจัดการหลังบ้านอะไรบอกเรามาเดี๋ยวเราส่งเองแล้วคุณเอาคอมมิชชั่นไปอันนี้คือ
ใช่ใช่ค่ะ
dropship ครับ
ใช่เมื่อ7ปีที่แล้วก็คนก็แบบว่าโอ้นิยมที่อยากจะเป็น dropship กันแบบ
อ่าครับ
เยอะอะไรอย่างเงี้ยเข้ามาเยอะแล้วกลุ่มที่สองก็จะเป็นกลุ่ม
ครับ
dealer ที่แบบว่าเหมือนลักษณะของแฟรนไชส์อะไรอย่างเงี้ยนะคะก็คือไปเปิดร้าน
ครับ
Berrer Shop สาขานี้ Berrer Shop สาขานู่นอะไรอย่างเงี้ย
คือไปเปิดภายใต้แบรนด์เรา
แบรนด์เราขายแต่สินค้าของแบรนด์
แล้วก็มีร้านจริงๆหรือเขาไปเปิดในออนไลน์
มีร้านหน้าร้านค่ะเป็นสาย
มีหน้าร้านก็คือเอาไปเปิดในแถวโคราชไปเปิดแถวเชียงใหม่มีร้านเลยแล้วเขาอาจจะมีออนไลน์ด้วยก็ได้แล้วเขาก็มีร้านด้วย
ตอนนั้นก็เป็นใช้เวลาไม่นานก็ Berrer ก็เริ่มมีร้านมีสาขาให้ลูกค้าได้ไปเห็นสินค้า
ครับครับ
เนี่ยก็เริ่มมีกางเกงมีเสื้อยืดมีเสื้อฮาวายเริ่มมีสินค้าหลากหลายเยอะ
อ่าฮะอ่า ครับมีหลาย product line โอเค
เพราะว่าเราจะต้องเริ่มเปิดร้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ครับครับพอตัวเราเนี่ยของตัวเราเนี่ยมีร้านด้วยใช่ไหม
แล้วจน ตอนนั้นยังค่ะตอนนั้นยังไม่มา
โอเคไอ้ร้านที่มีเนี่ยคือร้านของแฟรนไชส์
ใช่ใช่ค่ะเราก็ทำหน้าที่ในการผลิตขายแล้วก็สร้างแบบสร้างแบรนด์ทำงานทำการตลาดอะไรเงี้ยเพื่อ
ครับครับ ครับ
observe กับ dealer เท่านั้นเพราะว่าตัวเราเองเรามีความรู้สึกว่าโอเคเราอะดูแลแค่ dealer และให้ dealer ไปดูแลลูกค้าก่อนตอนนี้เรากำลังไม่ไหวเรามีแค่2คนพี่น้องในการทำตรงนี้ค่ะ แล้วก็ โมเดลก็เลยเติบโตมาเรื่อยๆค่ะอาจารย์จนเนี่ยค่ะจน
นี่ยังไม่ได้บอกเลยว่าราคาตัวละเท่าไหร่
อ๋อสินค้าเนี่ยถ้าสมมติเป็นเราขายในราคาสมมติเสื้อเชิ้ตอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ราคา590 บาทแขนยาวหน่อยก็690
อ่า
บาทคือราคาเท่าเสื้อคนผอมเลยค่ะ
ครับ
ค่ะ
อ่าก็คือเป็น ไม่ใช่พรีเมียม
ค่ะค่ะเป็นสิ่งที่จับต้องได้
เป็นแบบกลางๆเป็นกลางๆราคากลางๆผ้าเพื่ออะไรก็กลางๆคือสำหรับชนชั้นกลางที่อ้วนนะพูดได้ง่าย
ต้องได้ ใช่ นะตอนนั้น ใช่คนทั่วๆไป
ไม่ ใช่ชนชั้นสูงชนชั้นสูงเนี่ยเขาอาจจะไปตัดเองก็ได้ถ้าอ้วนขนาดนั้นใช่ไหมครับครับ
ใช่ค่ะ
ครับต่อเลยครับ
ค่ะ ก็พอเริ่มทำมาตอนแรกก็มีปัญหาคือ Berrer เนี่ยไม่ได้มีปัญหาเรื่องไม่เคยมีปัญหาเรื่องยอดขายเลยอาจารย์ก็จะมีปัญหาเรื่องอื่นๆเรื่องของการ
ครับครับ ครับ
โรงงานผลิตเนื่องจากเราไม่มีความรู้เราไม่เคยทำเรื่องกำลังผลิตเรื่องผลิตไม่ทันเรื่องคุณสินค้าไม่มีคุณภาพเรื่อง อะไรอย่างเงี้ยค่ะคือมีแต่ปัญหาเรื่องพวกนี้อยู่แวดล้อมอยู่ตลอดเวลาเราเปลี่ยนโรงงานนู่นนี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะจนกระทั่ง เรากว่าเราจะแก้ปัญหาเนี้ยได้เราก็ใช้เวลาไปสัก 3-4 ปีค่ะ
อืม
จนปี 2019 เราตกผลึกทุกอย่างละ
ครับ
อ่ะโอเคเรามีความพร้อมเรื่องเงินทุนเรามีความพร้อมเรื่องกำลังผลิตเรามีโรงงานที่เป็น OEM ให้เราถึง11โรงงานเลยนะคะตอนนั้นเราคือตั้งหน้าตั้งตาในการทำ Product เป็นอย่างมากอะไรเงี้ยเพราะเรามองว่าโอ้ถ้า Product ไม่ดีเราไม่ต้องไปพูดอะไรละเราจริงจังกับการทำ Product ให้ดีให้หลากหลายจนปี 2019
ก็คือ3-4 ปีแรกเนี่ย
แรกเนี่ย
คุณเจนนี่เนี่ยอยู่ท่ามกลาง pain point ของตัวเองด้วย
ใช่ค่ะใช่
แล้วก็โชคดีมากที่แก้ปัญหาได้ในปี19เพราะปี20ธุรกิจหลักคุณมีปัญหาเลยนะ
ใช่ ค่ะ
Organizer คุณทำไม่ได้เลยนะ
ค่ะทีเนี้ยพอปี
มีโควิดอ่ะ
2019 เนี่ยคือเป็นปีที่โอ้โหตกผลึกทุกอย่างสินค้าได้แล้ว
ครับ แก้ยังไงครับแก้ยังไงอธิบายเล่าให้ฟังหน่อย
อย่างเรื่องโรงงานอย่างเงี้ยค่ะเรื่องโรงงานเรื่องกำลังผลิตเนี่ยคือเป็นปัญหาที่มีมาตลอด2ปีแรกคืออย่างเงี้ยก็คืออย่างเช่นว่าตอนแรกๆเนี่ยเราก็ทำสมมติเสื้อเนี่ยเราผลิตที่โรงงานที่หนึ่งที่เดียว
ครับ ครับ
เราผลิตเยอะออกมาเลยทีเดียว
ครับ ครับ
ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่โรงงานเนี้ยสะดุด ก็เท่ากับว่าเราไม่มีของออกมาเลยค่ะอาจารย์
มีปัญหา supply chain ครับ
ใช่เราก็จะแก้ปัญหาโดยการกระจาย เราผลิตหลายๆที่หน่อย
อืม
จากตอนแรกที่เราแบบโอเคที่เดียวเลยเพราะว่าอยากจะควบคุมที่เดียวให้เข้าใจให้อะไรเงี้ยให้ดีไปเลยกลายเป็นว่าพอเขาสะดุดโรงงานนี้เขาสะดุด เราไม่มีของออกมาเลยอย่างเงี้ยค่ะเราก็แก้ปัญหาโดยการกระจายที่นี้มีปัญหาไม่เป็นไรที่นี้มีของออกมาที่นี้มีปัญหาไม่เป็นไรอีกที่นึงก็มีของออกมา
ครับ
เราก็เลยแก้ปัญหาเรื่องผลิตแล้วก็เรื่องคุณภาพสินค้าเรื่องก็ไปร่ำไปเรียนอะไรก็มาด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะว่าสินค้าที่ดีมันต้องยังไงอะไรพวกนี้ค่ะอาจารย์จะว่าพอแก้ปัญหา
ครับครับ ก็คือผลิตในประเทศไม่สั่งจีนผลิต
ไม่ค่ะผลิตในประเทศ
ครับ ครับ
ใช่ค่ะแต่ว่า
ต้นทุน ก็จะสูงหน่อย
สูงหน่อย
แล้วก็
หน่อย
ความเป็นมืออาชีพของโรงงานก็อาจจะน้อยหน่อย
ค่ะเราก็เริ่มต้นจากโรงงานที่เราเล็กๆๆจนกระทั่งเราก็โอเคได้มีโอกาสไปผลิตในโรงงานที่ใหญ่ขึ้นได้มาตรฐานมากขึ้น
ใช่ไหมฮะ ครับ ครับ
เพราะว่า volume ในการผลิตแล้วก็สูงขึ้นตอนแรกๆเราไม่ไหวเราผลิตเยอะไม่ไหวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ครับครับ
แต่พอเรามี dealer หลายๆเจ้ามีลูกค้าเยอะขึ้นอะไรเงี้ยเราก็สามารถ ขึ้นไปผลิตในอีก step หนึ่งก็สามารถเข้าไปอยู่ในโรงงานที่ใหญ่ขึ้นได้
ครับ
ค่ะ แล้วก็พอปี 2019 เมื่อกี้ที่เล่าให้ฟังอาจารย์พอเราโอเคเราผ่านเรื่องพวกนี้ไปหมดแล้วเราก็มากำลังจะขยายสาขา ในช่วงปลายปี
ครับ
พอ 2020 แล้วก็เจอโควิดเลยค่ะ
ครับครับก็คือตัวธุรกิจหลักก็มีปัญหาก็คือ
ค่ะ
organizer ไอ้ตอนนั้นก็
ใช่
organizer ยังทำอยู่ใช่ไหม
ค่ะ
หรือเลิกไปแล้ว
ก็ ไม่เลิกค่ะก็ยังทำอยู่
คือระหว่าง organizer กับไอ้
แต่ว่า ค่ะ
Berrer เนี่ยอันไหนเป็นธุรกิจคู่หรือว่าอันไหนเป็นธุรกิจหลัก
ตอนหลังมาธุรกิจหลักกลายเป็น Berrer แล้วค่ะ
อ่าก่อนโควิดใช่ไหมก่อนโควิดใช่ไหมแสดงว่าไอ้เบอร์เลอร์นี่ช่วยชีวิตนะ
กลายเป็น Berrer ก่อนโควิด ถูกเลือกมาก่อนแล้วนะคะคือเลือกมาก่อนแล้ว
อ่าครับครับครับ ครับครับอ่า
ใช่ค่ะ เราก็มา ทำ Berrer เป็นหลักพอเราขยายสาขาปี2009เนี่ยเราเปิดรวดเดียว10สาขา
คือหมายถึงว่าของแฟรนไชส์ใช่ไหมอันนี้ของแฟรนไชส์ใช่ไหม
เพราะว่าเรา ของเราเอง
อ๋อเปิดโอ้โหเปิดร้านเราเองเลยไม่ก่อนหน้านี้เราเปิดไหมก่อนหน้านี้เราเปิดร้านเองไหม
ของเราเอง ใช่ค่ะ เปิดค่ะเปิดค่ะอาจารย์หลังๆมาเราเริ่มเปิดร้านเอง
อ๋อเปิดอ๋อเรามีร้านที่
ใช่
แบรนด์ own brand เนี่ยกี่ร้านนะก่อนหน้านั้น
ใช่ ก็ก่อนหน้านั้นเราก็มีเป็น10เราก็มีเป็น10นะคะอาจารย์ใช่
10 แล้วปี19เนี่ยมีเปิดอีก10
เปิดอีก10เพราะรวมๆแล้วเรามีทั้งหมด
เพราะว่าแก้ปัญหาเรื่อง supply chain ได้โอเคมีกี่สาขาครับทั้งหมด
ใช่ค่ะ ใช่เรา รวมๆสัก30ในปี 2009
30มีที่ไหนมีที่ไหนบ้างครับมีที่ไหนก่อนนั้นที่ไหนบ้างนะ
ก็ ตาม Premium Outlet เนี่ยมีทุกสาขาเลยมีตรงเซ็นทรัลมีตรงเทอร์มินอล21
อ่าฮะ อ๋อคือขึ้นห้างเลยขึ้นห้างเลยโอเคครับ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 
ใช่ใช่ ใช่ค่ะในห้างเลยอยู่ในห้างเลย
เออเออเออ
ใช่ใช่ก็
และเปิดไอ้10สาขาล่าสุดคือสาขาที่20 30เนี่ยตอนต้นปีหรือปลายปี
ไปปีอาจารย์
19 ปลายปีโอ้ยตายแล้วตอนนั้นนี่ก็
แล้วเราก็หวังว่าพอปี 2020 เนี่ยเราจะแบบโอ้โหไปถึงความฝัน
ที่มีโควิด ไม่แล้วไม่แล้วคุณไม่ได้ตามข่าวโควิดที่เซี่ยงไฮ้มันมีตั้งแต่ปลายปีแล้วนะเอ้ยไม่ใช่ที่จีนน่ะ
มันก็เริ่มมีแล้วอาจารย์มันก็เริ่มมีแล้วช่วงประมาณแบบพฤศจิกาธันวาเนี่ยเราเริ่มมีแล้วแต่ว่าเราเริ่มทำไปก่อนหน้านั้นนะคะ
ครับครับ ครับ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 
ยันเราเริ่มทำไปก่อนหน้านั้นละ แล้วพอเราเปิดร้านไปปุ๊บ ที่ประเทศไทยก็ เดือนกุมภาเริ่มมีสัญญาณละมีเริ่มสัญญาณโควิดมาแล้วแต่พอมีนาก็คือชัดเจนเลย
ครับ อ่า ครับครับ อ่า
โควิดก็คือชัดเจนเลย
ตราบจนกระทั่งปัจจุบัน <laughs> ปัจจุบันนี้วันนี้วันละรวม ATK นี่เกือบ50,000 นะครับครับครับ
ใช่ ค่ะค่ะก็พอมีนา
ห้างเฮิ่งปิดเลยห้างเฮิ่งปิดหมด
ใช่คือพอมีนาตอนนั้นก็คือโอเคปีโควิดโอ้เราต้องบอกเลยว่าใน wave แรกเนี่ยอาจารย์ก็คือ โอ้โหเรางงอะค่ะ เรางงสิ่งที่เราได้ตอนนั้นก็คือเราได้เรียนรู้อย่างเดียวเราแก้ปัญหาอะไรไม่ได้เลยใน wave แรกเรางงว่าอันนี้มันคืออะไรนะแล้วมันจะคืออยู่นานแค่ไหนอะไรเงี้ยเราก็เจอภาวะขาดทุนนะคะอาจารย์
ครับ
หน้าร้านเราเริ่มไม่มีคนไปแล้วเพราะว่าคนไม่ไปห้างไม่ไปร้านไม่ไป
แล้วเราต้องจ่ายเขาเราก็ต้องจ่ายค่าคนค่าเช่าอะไรตลอดใช่ไหมฮะ
จาก แต่ว่ายอดขายเราอะหายไปเลยค่ะประมาณ 70%
ครับ
แต่ว่าต้นทุนเรายังอยู่เท่าเดิม fixed cost เรายังอยู่เท่าเดิม
ครับครับฟิกคอร์ยังอยู่ครับครับ
มีนาเมษาพฤษภามิถุนาจนกระทั่งกรกฎา
ค่อยเปิดอ่า
กรกฎานี่คือมีล็อกดาวน์ค่ะอาจารย์ มีล็อกดาวน์โอ้โหพอล็อกดาวน์เรามีความรู้สึกว่าโอ้โหนี่
อ่า ไม่กรกฎาเปิดแล้วนะเปิดแล้ว
ช่วงประมาณช่วง
กรกฎา20นี่เปิดแล้วก็คือเมษาพฤษภามิถุนาเนี่ยล็อกดาวน์
ประมาณใช่ค่ะพฤษภามีล็อกดาวน์
อ่าอ่า
พอ ช่วงที่ล็อกดาวน์เนี่ยเรามีความรู้สึกว่าจากที่เราเครียดมาตลอดเลย 3-4 เดือนน่ะจนกระทั่งเขาประกาศล็อกดาวน์เราเจอว่าโอ้โหเราสบายใจตอนนั้นนะคะสบายใจตรงที่ว่าพอเขาล็อกดาวน์ปุ๊บเนี่ยค่ะทางห้างทางอะไรเงี้ยเขาก็ปิดแล้วเขาก็คือหยุดค่าเช่าเป็นศูนย์เลย
อืม
ค่าเช่าเป็นศูนย์เลยค่ะอาจารย์ตอนนั้นค่าเช่าเป็นศูนย์ล็อกดาวน์โอเคล็อกดาวน์ก็คือปิดหมดคนอื่นเขาก็ปิดโอเคเราก็ปิดด้วยค่าเช่าเราก็หยุด ทีเนี้ยเราก็เลย Berrer เนี่ยด้วยความที่เป็นธุรกิจที่มาจากออนไลน์อยู่แล้วอะค่ะ
ครับ
พอออฟไลน์มันปุ๊บเนี้ยปิดปุ๊บเราก็สับสวิตช์มาออนไลน์ได้เลย
ปิด อ่าฮะ ครับอ่าฮะ
ทันที
อืม
ก็พอเนี่ยค่ะถึงบอกว่า wave แรกเนี่ยที่เราพอมันล็อกดาวน์เสร็จปุ๊บเราก็เจอแล้วอ๋อโอเค
ครับ
เราสวิตช์มาออนไลน์
ครับ
แล้วก็ออฟไลน์ตอนนั้นพอค่าเช่าหยุดอะไรโอเคต้นทุนก็หายไปด้วยไม่มี fixed cost ไม่มีอะไรแล้วเราก็มาเริ่มทำออนไลน์
ลูกน้องไง ลูกน้องไม่จ่ายเงินเหรอ
ก็จ่ายแต่ว่า
อ๋อ
เขาก็สามารถขายออนไลน์ได้ด้วย
อ๋อครับครับครับก็โยกมาดูออนไลน์หมด
โลกมาดูออนไลน์เลยก็คือคนที่ปกติเฝ้าไลน์เขาก็มาเฝ้าไลน์มาเฝ้าเพจของสาขาเขาแทนอย่างเงี้ยแล้วก็ส่งออเดอร์เข้ามาที่ส่วนกลาง
ครับครับ อ่าครับครับอ่า อืม
เราก็ยุบทีมลงมาแล้วก็เนี่ยอยู่ด้วยกันแล้วก็ทำประหยัดน้ำประหยัดไฟลงมาอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ทำ
ครับ
แต่แล้วปกติเราเปิดขายอย่างเงี้ยเราโอเคเปิดขายเฉพาะกลางวัน ถ้าถึงเนี้ยเรามองรายได้เราอะพอเราปิดร้านเสร็จนะคะก็คือ รายจ่ายเราหายไปแต่รายได้หน้าร้านเราก็หายไปด้วย
ครับ
ดังนั้นเราก็คือต้องเพิ่มชั่วโมงในการ
เพิ่ม volume
ขายกลางคืนด้วย
ครับ อืมอืมอืมขาย 24
เราขายตลอด 24 ชั่วโมง
ครับครับ
เราก็เปลี่ยนกะอะค่ะอาจารย์เอาคนที่ทำกลางวันที่ต้องสลับมาทำกลางคืนอย่างเงี้ยตอบแชทคุยเปิดทุกช่องทางออนไลน์ลูกค้าอยู่ไหนคือเราอยู่หมดทุกที่เหมือนกัน
ครับ ครับ
Shopee Lazada Line Facebook เว็บไซต์คือเราก็อยู่ในทุกที่ที่ลูกค้าอยู่
ครับ
ค่ะช่องทางของเราเองช่องทางของ partner อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็จนกระทั่งพอมาเริ่มรอบสอง
ครับ
มาทีเนี้ยไม่มีล็อกดาวน์
ครับ
แล้วก็มีแต่แบบว่าเราต้องคอยแต่อ่านประกาศนะคะอาจารย์ว่าจังหวัดนี้จะอย่างนั้นจะคือทุกที่ปฏิบัติไม่เหมือน
ไม่แต่ล็อกดาวน์รอบสองก็ล็อกดาวน์นะล็อกดาวน์ประมาณ2 เดือนนะห้างอ่ะ
ก่อนที่จะล็อกดาวน์มันก็จะมีภาวะที่แบบว่ายังไม่ล็อกดาวน์
อ่าครับครับ
ก็จะปล่อยอยู่แบบนั้นแล้วก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไงดีช่วงนั้นเป็นช่วงที่เราตัดสินใจ
อืม ปิดหมดเลยไหม
ปิดร้าน
อ่าซึ่งเราก็ไม่ควรจะไปเปิดร้านเยอะขนาดนั้นอยู่แล้วนะเพราะเราโตมาจากออนไลน์ คือเราควรจะมีบ้างแต่ไม่ใช่ไปมีถึง30สาขานะ
แล้วก็ แต่ว่า Data ที่เราคือลูกค้าเนี่ยค่ะลูกค้าเนี่ยยังมีความต้องการ
ลูกค้าคนละกลุ่มมั้งคือลูกค้าอายุเยอะหน่อยอาจจะต้องเดินไปตามห้างใช่ไหม
ลูกค้าจริงๆลูกค้าคนอ้วนเนี่ยค่ะเขายังอยากจะมีออฟไลน์ให้เขาได้ไปลองใส่
ครับ ครับครับ
เพราะเขากลัวใส่ไม่พอดีมั่งอะไรมั่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ มันสาขามันเยอะไปไง30อ่ะ
ค่ะ
เออ
แล้วทีเนี้ยก็แต่ตอนนั้นน่ะคือตอนถ้าสมมติเหตุการณ์ปกติเลยอะไรเงี้ยค่ะ
ครับครับ
การมีสาขาเป็นเรื่องที่ดีกับแบรนด์เราเหมือนกัน
ครับครับ
เราเลยตัดสินใจที่จะเปิดสาขา
อืม
ทีนี้พอ รอบนั้นนะคะรอบสองแล้วเราก็ตัดสินใจเลยว่าโอเคเราต้องตัดสินใจให้เร็วเลย
ครับ
เราปิ
ยุบทั้งหมดเลยป่ะ
ดไปครึ่งนึงค่ะ
ครับโอเคเหลืออีกประมาณ15ครับครับ
ประมาณ คือมันมีเรามีร้านที่เป็นอย่างนี้ค่ะอาจารย์เรามีร้านที่เป็น consignment ที่เป็น GP
ครับ
แล้วก็มีร้านที่เป็นแบบ fixed cost ค่าเช่า
ครับ
ตอนรอบแรกเนี่ยเราเจรจากับห้าง เราเจรจากับห้างว่าคือร้านที่เป็น GP เนี่ยเราคีปไว้เลยไม่เป็นไรเพราะว่าเราไม่
ครับ ก็คืออยู่ในห้างส่วนนั้นเนี่ยอยู่ในพลาซ่าโอเค
ใช่คือถ้ามันขายไม่ได้ก็คือไม่เป็นไร
ก็ไม่เป็นไรก็ไม่ต้องจ่ายโอเค
ไม่เป็นไร เราไม่ต้องจ่ายอยู่แล้ว
ครับ
เราคีปไว้ประมาณ10สาขาที่เป็น GP ส่วนสาขาที่เป็น
ครับ
fixed cost wave แรกเนี่ยเราเจรจาเราใช้วิธีการเจรจาว่าเราขอกลับมาเป็น GP เราไม่ปิดร้านนะแต่เราขอกลับเป็น GP
ครับครับ อืม
บางที่ก็ให้บางที่ก็ไม่ให้บางที่ไม่ให้เราปิดเลย
ครับ
โอเคเราก็ปิดเพื่อที่หยุดค่าใช้จ่าย ส่วนเราก็เก็บร้านที่เป็นGP เนี่ยเอาไว้
ครับ
ก็จะเหลือประมาณสักครึ่งหนึ่ง
ครับ
แล้วก็จะประมาณครึ่งหนึ่งแล้วก็โอเคขายไม่ได้ก็ไม่เป็นไรขายได้ก็ยังดีมีรายได้เข้ามาอะไรนะคะ จนกระทั่งพอเราปิดร้านเนี่ยแหละค่ะเราปิดร้านไปเนี่ยเราก็เริ่มมาทำอะไรในบนออนไลน์ให้มากขึ้นอย่างเช่น
ครับ
เว็บ2เนี่ยก็คือโอเคปกติเราขายเสื้อผ้าคนเขาไม่ไปทำงานอ่ะเขาก็ไม่รู้จะใส่เสื้อผ้าไปไหนเขาไม่ได้ไปเที่ยวเขาก็ไม่รู้จะใส่เสื้อผ้าไปไหน
ครับ ครับ ครับ
เราก็ เว็บ2เนี่ยเราเริ่มจะมีรายได้หลักๆจากการขายแมสนะคะ
อ๋อก็คือเพิ่ม Product Line อื่น
ใช่ค่ะขายแมสขายแอลกอฮอล์ค่ะ
ครับไปใช้ช่องทางเดิมใช้ช่องทางเดิมครับผม
ใช่
อืม
ใช่ขายแมสขายแอลกอฮอล์ขายคอลเลกชันที่เป็น work from home กางเกงสั้นอะไรที่ใส่อยู่บ้าน
อ่า จริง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 ๆขายไม่ออกกำลังกายก็ได้นะ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือเราก็เริ่มเปลี่ยน product
เออเพราะกลุ่มของเรานี่อ้วนนะเออครับอืม
ค่ะคือตอนนั้นเราก็มองว่าโรงงานเราโอเคเขาเย็บเสื้อได้เขาต้องเย็บแมสได้นะเราก็โอ้โหเราขายแมสออกไปเยอะมากเลยค่ะอาจารย์แมส
ครับครับ ก็คือพลิกวิกฤตเป็นโอกาสแต่นี้เวลามัน่จะหมดแล้วคุณเจนี่สรุปหน่อยได้ไหมที่ทำมาแล้วจนเกิดเผชิญวิกฤตจนถึงวันนี้สรุปสั้นๆภายในครึ่งนาที
ใช ค่ะ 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 สรุปสั้นๆเลยก็คือว่าพอมันเป็นโควิดเนี่ยก็คือสิ่งที่ทำให้เรารอดมันก็คือออนไลน์เนี่ยค่ะมันเป็นทางรอด
ครับ ครับ
สิ่งที่ทำให้เรารอด
อ่า
ค่ะ สรุปอย่างนี้ค่ะอาจารย์
ก็คือ ก็คือกลับมาสู่จุดตั้งต้นเดิมที่ทำให้เราเกิด
ใช่ ใช่
แล้วเอาจริงเอาจังกับมัน จะเห็นว่าถ้าเราจริงเอาจังกับมันเราสามารถจะพลิกวิกฤตเป็นโอกาสได้
ใช่ ใช
เพราะฉะนั้นในคนที่เป็น
่
SME ก็เริ่มต้นจากออนไลน์
ค่ะ
เวลาโตขึ้นก็อย่าไปเอาจริงอย่าไปทิ้งออนไลน์
ค่ะอย่าไปทิ้ง
เอาพอได้ออฟไลน์มีลงมีร้านแล้วคนเห็นแล้วก็โอ้โหเนี่ยตัวเติบโตแต่ตัวที่ make money จริงๆนี่คือออนไลน์
ค่ะ ค่ะ
ทุนน้อยโอกาสเยอะนะฮะเสียดายแหมกำลังแบบช่วงกำลังแบบโอ้วิกฤตอะไรเวลาหมดพอดีเลยเราไปเสียเวลาช่วงแรกมากเกินไป
ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ
ขอบคุณมากนะฮะโอกาสหน้าบังพบกันใหม่นะฮะท่านผู้ฟังครับ
ค่ะสวัสดีค่ะค่ะ
ครับขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ